มาครับ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ครับ นี่ครับ คั่วแมงพัด คั่วแมงพัด ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับ แล้วก็ป่นปลาดุกครับ นี่ และผักลวกครับ กินข้าวนำกันครับ ครับผม กราบสวัสดีนะครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูกับข้าวบ้านๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็น เขาเอิ้นหยังบ่รู้ภาคใต้นะครับ แต่ว่าผมเอิ้นแกงอะเนาะ แกงคั่วแมงพัดหรือว่าเพิ่นคั่ว แต่ว่าคั่วรสชาติผมก็บอกบ่ถืกว่าเพิ่นใส่หยังแน่นะครับ แต่ว่าแซ่บอีหลีครับ ใส่กะทินำแหละ เป็นแมงพัดไข่นะครับ นี่ แล้วก็แจ่วปลาดุก ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า ผักลวกครับ เมนูบ้านๆ ครับวันนี้ ยอดผักกูด ลวกเปื่อยเบิด รู้จักบ่ครับ แมลงพัด แมลงพับหรือแมลงพัด นี่ของภาคใต้ บ่แม่นแมงคับนะครับ รสชาติมันคือจั่งแมงคับนั่นแหละ ครับเดี๋ยว ซดน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าทรงเครื่อง <coughs> เนาะ แซ่บดี น้ำปลาร้ามาใส่พริกป่นใส่บักนาว แซ่บ แซ่บอีหลีครับ แมงพัด มันมีไข่พร้อมนะครับ ไข่คือจั่งไข่แมงคับนี่แหละครับ แต่ว่าแมงคับมันก็จะมีสีเขียว สีนั่นสีนี่เนาะ แต่อันนี้สีดำ ดำล้วนเลยเนาะ ป่นปลาก็แซ่บ แต่ว่าเพิ่นขายแพงนะครับอยู่นี่ ถุงละ 50 บาท ถุงหนึ่งก็ประมาณ 20 ตัวเลยมั้ง แต่ก็คุ้มค่าเพิ่นแล้วว่า ค่าน้ำมันพร้อมกับเพิ่นมาส่งฮอดบ้าน บ่รู้เพิ่นใส่เครื่องหยังแหน่นะ แต่ว่าเพิ่นผัดแบบใส่กะทิพร้อมนะ ครับ ปั้นกับข้าวเหนียว แจ่วปลาร้า โอ้ แซ่บ แจ่วบ่เผ็ดปานใด เหื่อแตก เหื่อแตน ฮ้อนนะครับ ตอนท้ายนี่เวลาช่วงเที่ยงพอดี ครับ เที่ยงพอดี อากาศฮ้อนไหม ยำมันดี คำเข้าไปแปะเด็กเอา แมงดาผมซื้อมาหมักใส่น้ำปลาไว้ตั้งแต่มื้อนั้นแหละครับ <laughs> มันสิออกกลิ่นแมงดานิดๆ ยอมเลยแมงดาอยู่นี่ตัวละ 25 บาท <laughs> เห็นผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดดอกว่า ได้แมงดามาดองใส่น้ำปลาไว้ ใส่ป่นใส่แจ่ว อุ๊ย ตัวนี้ไข่เต็มท้องนะ แซ่บอีหลี อุ๊ย มา คำสุดท้ายแล้วครับ ฮ้อน <laughs> แดดส่อง แซ่บอีหลี บ่ได้ตั๋ว โอเคนะครับ คลิปนี้ต้องจากไปแล้ว ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ ขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับ เบิ่งเหี่ยพุ้น เหี่ยแตก เหี่ยแตก แดดมันส่องมาทางนี้พอดี โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ